สวัสดีนะครับทุกคน เดี๋ยววันนี้จะมาสอนเล่นตัว drift board หรือว่า drift skate นั่นเองครับ หรือว่าเป็น skate freestyle นะครับ ทีนี้วิธีการเล่นคือเราต้องวางตัวแผ่นของ drift skate ตัวนี้นะครับ ให้มันตรงกันดูสังเกตจากล้อสองข้างนะครับ นี่นะครับ ซ้ายขวา แล้วมันจะมีตัวบอกว่าอันนี้คือฝั่งซ้าย อันนี้คือฝั่งขวานะครับ ส่วนตัวนี้เวลาเราวาง เราจะไม่วางอย่างนี้นะครับ เราจะต้องวางให้มันตรงกันอย่างนี้ ให้ล้อมันตรง แต่ไอตัวแผ่นตัวเนี้ยมันจะอยู่เอียงนะครับ เห็นไหมฮะ มันจะเป็นอย่างนี้นะฮะ มันจะเป็นตัว V ถ้าดูจากตรงนี้นะฮะ แล้วเสร็จปุ๊บ พอเราได้ในการวางตรงเนี้ย ดูล้อซ้ายขวาให้เท่ากันแล้ว คราวนี้เดี๋ยวเราทำการขึ้นให้ดูนะครับ วิธีการขึ้นคือ ให้เราใช้เท้านะครับ เหยียบขึ้นไปบนนี้นะครับ กึ่งกลางสองข้างเลยนะฮะ นี่ครับ เหยียบขึ้นไปอย่างนี้นะครับ นี่ พอเหยียบปุ๊บนะครับ ให้ยกเท้านี้ขึ้น เท้านี้กดเอาไว้นะครับ เท้านี้กดไว้ ยกเท้านี้ขึ้น พอยกเท้านี้ขึ้นปุ๊บ เนี่ย ให้เราฝึกอย่างนี้ก่อนนะครับ เนี่ยนะครับ ฝึกการใช้ การเขาเรียกการผลักเท้าไปข้างหน้า ถีบเท้าไปข้างหน้าอย่างนี้นะครับ เพื่อให้เวลาเราจะส่งตัวให้เราแบบไปข้างหน้าได้นะครับ โอเค เดี๋ยวมาดูกันนะฮะว่าเป็นยังไงนี่นะครับผม เราดูกันนะฮะ ปึ๊บ เหยียบซ้ายให้กึ่งกลาง